อาจจะพูดและร้องเพลงได้ไม่เหมือนเดิม คืบหน้าล่าสุดคุณตั้มวราวุธนะคะ ออกจาก icu แล้วค่ะ โดยคุณหมวยผู้จัดการคุณตั้มนะคะ ได้อัปเดตอาการคุณตั้มนะคะ บอกว่าวันนี้นะคะ คุณตั้มออกจาก icu แล้ว แต่ยังต้องพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาล ด้วยอาการอื่นๆดีขึ้น จะอัปเดตอีกครั้งนะคะแอทแท็กขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ พร้อมกับได้โพสต์แจ้งผลการรักษานะคะ ผลการรักษาทางการแพทย์ได้ลงความเห็นว่าปากที่ฉีกได้เย็บแผลกว่า ห้าสิบ เข็ม เป็นที่เรียบร้อย และยังบวมอยู่พอสมควร จมูกที่หักทำการงัดและดามเผือกภายในเป็นไปด้วยดี แต่ยังมีเลือดคั่งอยู่ ฟันที่หักได้รับการใส่วีเนียร์ชั่วคราวเป็นที่เรียบร้อย แต่จากผลกระทบที่เกิดขึ้นดังกล่าว อาจทำให้การพูดและการร้องเพลงของคุณตั้มวราวุธไม่เหมือนเดิม จึงจำเป็นต้องใช้ระยะเวลาพักฟื้น ฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ ทั้งนี้เพื่อให้ผลการรักษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสำหรับงานที่รับไว้ทั้งหมดทางคุณตั้มวราวุธต้องขออนุญาตเลื่อนหรือยกเลิกในบางงาน จึงขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้ ทั้งนี้คุณตั้มวราวุธต้องขออภัยแฟนเพลง แฟนรายการ และอีเวนต์ และผู้ได้รับผลกระทบทุกท่าน ผู้จ้างงานทุกฝ่าย และขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาณที่นี้ มีนามาเล่าก็ขอส่งกำลังใจให้คุณตั้มอีกครั้งนะคะ ขอให้หายไวๆค่ะ